สยบข่าวเลิกออกโรงฟาดแทนพี่สะใภ้ความจริงอีกด้านน้องสาวสงกรานต์ฉะคนปล่อยข่าวแมท ภีรนีย์เตรียมรับกรรมโดนถูกจับผิดเป็นมือที่3สำหรับนางเอกสาวชื่อดังแมท ภีรนีย์คงไทยหลังมีคนเห็นและมีภาพไปฉลองปีใหม่กับไฮโซโพกแต่จริงๆเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันและมีประเด็นเดินจับมือกันด้วยสาวแมทออกมาเคลียร์ชัดทุกข้อสงสัยแล้วพร้อมยืนยันไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบที่ทุกคนคิดด้านหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาเคลียร์ว่าพวกเขาเป็นเพื่อนกันมานานมากๆแล้วไม่มีอะไรเลยต่อมาด้วยภาพแมท ภีรนีย์โพสต์อบอุ่นงานวันเกิดแจนน้องสาวสงกรานต์ เตชะณรงค์แฟนหนุ่มพร้อมหน้าทั้งพ่อแม่และพี่น้องในครอบครัวเตชะณรงค์โดยอวยพรแจนด้วยว่า Happy Birthday แม่แจนคนดีค่ะด้านแจนก็โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวพร้อมระบุข้อความด้วยว่าขอขอบคุณพี่ๆน้องและเพื่อนๆที่เข้ามาอวยพรวันเกิดค่ะขอบคุณสำหรับวันเกิดที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักปีนี้แจนตั้งใจจะดูแลสุขภาพจะได้อยู่ดูแลลูกและครอบครัวของแจนไปนานๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะและล่าสุดน้องสาวสงกรานต์แจนได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงประเด็นข้างต้นบอกว่าสงสารอะไรก็โยงนางมาเกี่ยวด้วยหมดสวยสุดๆคนปล่อยข่าวคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดีบาปบุญคุณโทษมันมีจริงทำอะไรเดี๋ยวก็ได้กลับไปหาตัวเองหมดเลยรู้ไหมว่ากรรมไม่ต้องไปรอชาติหน้าเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวดเรียกว่าเป็นการสยบข่าวอีกทางสำหรับการโพสต์อยู่กับครอบครัวฝ่ายชายแบบสุดอบอุ่นพร้อมหน้าขาดก็เพียงสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะใช่ตากล้องคนที่ถ่ายภาพนี้หรือเปล่านะและใต้ภาพก็เช่นเคยว่ามีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันเยอะมากโดยเฉพาะความคิดเห็นที่ส่งกำลังใจให้แมท ภีรนีย์เรียกว่างานนี้ยังเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ของแมท ภีรนีย์และครอบครัวเตชะณรงค์อีกด้วย